นี่คือความภาคภูมิใจของประเทศไทย โลกได้รับทราบศักยภาพการดูแลสาธารณสุขของคนไทย ซึ่งเรามีอาสาสมัครสาธารณสุข
เราเคยผ่านมันมาแล้ว ในทุกสมรภูมิ ด้วยความร่วมมือ ร่วมแรง และร่วมใจ ด้วยจิตสำนึก ความรับผิดชอบ ความมุ่งมั่น ทุ่มเท และเสียสละ จากจิตใจที่ห่วงใยในเพื่อนมนุษย์ และครั้งนี้ก็เช่นกัน ด้วยใจที่ไม่เคยเปลี่ยน เราจะแปลวันที่เลวร้าย ให้กลายเป็นวันที่ดี เป็นวันที่เราจะสู้ไปด้วยกัน ขอขอบคุณทุกหยาดเหงื่อ ของฮีโร่หัวใจแกร่ง ทั้งที่เป็นแนวหน้าและแนวร่วม ในการต่อสู้กับโควิด-19 ทุกคน